<coughs> โอ้แย่ มาเข้าเกมกันเลยครับทุกคน อันนี้เราก็ด่านที่ของเคียวยะอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ด่านของเคียวยะก็เข้าโอ้โหด่านแรกนะ ด่านแรกเลยนี่ ผมต้องสคริปต์ก่อนนี่ ข้ามแม่ง ภารกิจที่2ก็คือ หา ไอ้นี่แล้วหาจดหมายจดหมาย
This red water is now cool.
สคริปต์
Close your eyes.
cutscene
Relax and look for me.
ผมจำได้ว่าจดหมาย เดี๋ยวนะ ชน จดหมายน่าจะอยู่ข้างบน น่าจะบนนี้ นี่ไงเจอแล้วนี่ A letter โอเคภารกิจที่2ของเคียก็จบไปแล้วนะครับ ไปเราก็เล่นต่อไปนะครับ อันนี้เราจะเล่นด่านของชิโร่อีกแล้วนะครับนี่ ด่านของชิโร่ก็คือภารกิจที่2นะครับ มิยาตะ พอตื่นมาปั๊บนี่
Not possible.
<coughs> มายัง ภารกิจที่2ก็คือ ก็ต้องหารองเท้า ของพยาบาล เดี๋ยวขอดูภาพมิติก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้ขอดูไอ้เจ้าตัวชิบิโตะตัวนี้หน่อยว่ามันไปไหน เหมือนมาอยู่ใต้สะพาน นี่ไงมันขึ้นบันไดไปแล้ว นี่ไงมันอยู่แถวๆสะพาน มีตัวชิบิโตะตัวหนึ่ง แม่งกำลังถือปืนอยู่เนี่ย เออ ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> มีชิบิโตะ3ตัว มาไปทางเดิมแล้ว มันจะไปไหนวะ เฮ้ยมันไปที่ต้นไม้นะ มันไปที่ต้นไม้ บนหญ้า มันทำอะไรวะ เฮ้ย เออนี่ไงเจอแล้วรองเท้ามาอยู่นั่น อยู่ใต้ต้นไม้นะนี่ไงไอ้ขันขาวนั่นน่ะ โอเคเจอแล้ว เยี่ยม ไปละลุย เดี๋ยวเราต้องเอารองเท้านะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไอ้นี่ ไอ้ตัวการ์ดนะครับ บัตรการ์ดโทรศัพท์ <coughs> วิ่ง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  เร็วหน่อย เฮ้ย ไม่น่ามาเลยเดี๋ยวหลบหลบเร็วหลบ เฮ้ยไม่เฮียชน โอ้ให้ตายสิ เฮ้ย เฮ้ยหนีไปทางไหนได้ เฮ้ยอ้ายอย่า โอ้โหเจอทั้งหน้าทั้งหลังเลย จะหลบยังไงวะเนี่ย หนีเร็วชิโร่ โอ้โหมืดตื้อๆเลยมองไม่เห็น ไอ้ยายาเจอเฮียดักหน้าดักหลังเลยทีนี้ อันแน่เจอไม้แล้วโอเคหยิบเอาไปด้วย อันนี้อันนึง เฮ้ยหนีไปทางไหนได้วะเนี่ยเอ้ยไง นี่ไงตู้โทรศัพท์อยู่นี่ กดเข้าไปนี่ insert นี่ ใส่บัตรเข้าไป โอเคมาแล้ว ตืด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  เดี๋ยวเราต้องหาที่หลบนะครับ <coughs> โอ้ยชน หลบตรงนี้ นี่ไง มาอยู่นั่น มาเองมา เข้ามาใกล้ๆเร็ว พร้อมบัว มา อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค ไป พวกเรารู้มัน <laughs> นี่ไง มาแล้วจ้า นี่อ่ะ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ <laughs> อ่ะ ตีซ้ำอีกรอบนี่ ท่านนั่นตายแล้ว นี่เดี๋ยวเจ้าชิบิโตะไอตัวนี้แล้วนี่ เดี๋ยวเราต้องหารองเท้าก่อนเดี๋ยว เมื่อกี้นี้เห็นรองเท้ามันอยู่ในหญ้า แถวๆเนี้ย หญ้านี้ <coughs> เอาหยิบไม่ได้ อ๋อต้องฆ่าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวจัดให้ มาอีหนูมา อีหนูเข้ามานี่สิ <laughs> เอื้อ ล้มลงกับพื้นเลย โอเคได้มาแล้วเย่ นี่อันนี้รองเท้าของพยาบาลใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ โอเคภารกิจที่2ก็เสร็จไปแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราจะเล่นด่านต่อไปนะครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งหยุดนะครับเล่นต่อไป โอเคด่านนี้ก็ของลิซ่าแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้โหนี่เหมือนเราอยู่ที่โรงพยาบาลร้างใช่ไหมเนี่ย
Risa.
อ๋อสอง
Mina?
เฮ้ยใครเรียกชื่อวะใครเรียกเราใครมีหน้าเหรอ
Mina, is that you?
เฮ้ย เออ ไอ้จ้ามีหน้าโอ้โหไอ้ยาโอ้ยภาพสยดสยองอ่ะท่านผู้ชมโอ้น่ากลัวโอ้เฮ้ย เอาแล้วไง สงสัยเราต้องปรับไอ้เจ้าตัวนี้ เดี๋ยว เราต้องหนีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอไปตั้งหลักก่อนตั้งหลัก ไปชน เร็วๆนี่ขึ้นเร็วหน่อยเร็ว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  เอ้าเฮ้ยมันอยู่ เฮ้ยมันอยู่ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมันไม่ขึ้นมาหาเราเว้ย อ๋อมันคิดว่า เราหายไปแล้ว เอา มันกลับไปที่เดิมแล้ว ไอ้ไฟเขียวๆนั่นน่าจะเป็นชิโร่กับ เคอิก็อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน น่าจะอยู่ห้องคลินิก เดี๋ยวเราต้องรอให้มันไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังออกไปไหนไม่ได้ โอ้ทำไมไอ้เจ้ามีหน้าเดินช้า โอ้โห โอ้โหเดินช้ามากเลย โอ้จะถึงไหมเนี่ยโอ้ ตายแล้ว ไอ้ยา เสียงแบบโหยโหนน่ากลัวมากเลยท่านผู้ชม โอ้โรงพยาบาลนี่น่ากลัวมากเลยท่านผู้ชมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราต้องลงข้างล่างนะครับท่านผู้ชม คือเราต้องลงข้างล่างเพราะว่าแบบว่ามันจะมีอีกห้องนึงอ่ะ คือห้องนั้นอ่ะมันจะมีไอเทมที่เป็นไม้นะครับ เราจะได้เอาไว้ตีกับเจ้าตัวชิบิโตะได้นะครับ นี่ไงไม้อยู่นี่โอเค แต่มันเป็นไม้แบบ <laughs> ไม้ ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไม้ ร่มอ่ะไม้ร่ม <laughs> ไม้กางร่มอ่ะ ก็พอตีได้อยู่เนี่ย ตีได้อยู่ ฮันแน่ เจอของดีแล้ว อันนี้ถังแก๊สนะครับนี่ เดี๋ยวเราต้องล่อให้มันมาตรงนี้ให้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดถังแก๊สนะครับ มากูเรียกมึงนะมา อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวจะเปิดถังแก๊สแล้วเปิด นี่ไงเปิดแล้วนี่โอ้โห ควันขโมงเลย นี่ไงมันมองไม่เห็นเรา เราต้องตีข้างหลังครับนี่ นี่ นี่ตีมันตีมันเอื้อ เฮ้ยมันยังไม่รู้สึกเหรอเนี่ยเฮ้ย ตีซ้ำอีก ปัก โอ้ย อีกทีนึง สุดท้ายอ่ะ โอเค เรียบร้อยเฮีย เกือบตายแล้วเรา <laughs> เดี๋ยวเราต้องออกจากที่นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ นี่ไปที่ห้องนี้นะครับ นี่ประตูที่เปิดแง้มไม่อยู่ มุดเข้าไปนี่ มุดเข้าไป มุดเข้าไปลิซ่า นี่เปิดไฟฉาย เฮ้ยนี่โอ้ยมันตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้ เออดีแล้วมึงตายแล้วก็ดีแล้วเอออย่าตื่นมา <laughs> เออ มัน อันนี้เคเอก็อยู่ด้วยกับเจ้าชิโร่ก็อยู่ด้วยโอเค เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะ เออห้องนี้ไม่มีอะไรมีแต่วีลแชร์ โอ้โหแค่เห็นวีลแชร์ก็หลอนแล้ว นึกถึงผีบุปผายังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องกดกิ่งนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะได้เรียกไอ้สองคนนั้นก็คือเคเอกับชิโร่นะครับ นี่ไง เซออฟนี่กดกิ่ง นี่ไง สองคนนี้ก็อยู่เนี่ย โอเคออกมาออกมา มาช่วยฉันหน่อยเร็วมาช่วยฉันหน่อย โอเค ผ่านนะครับด่านนี้ โอเค mission complete ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค cutscene นี่ มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วนี่มันจะฆ่าเราแล้วเอ้ยมีไม้ด้วยนี่ เฮ้ยมันหันหลังมาแล้ว นี่ตบมือป้าบนี่นี่ฟาดไปทีนึง <laughs> Don't hurt my sister อย่าทำพี่ฉันอย่า
Thank you. You saved us. Don't worry about it. You're not used to dealing with this, Makino. What can you expect? I'm going to follow her.
เอา เฮ้ยชิโร่
Please take care of Risa.
มึงจะตามไปด้วยเนี่ย <laughs> โอ้ ไปซะแล้ว โอเคก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราทำการ save เกมนะครับท่านผู้ชม save ไปแล้วก็เรียบร้อยนะครับ